สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าจะพามาดูผลของการใส่ขี้เถ้ากับบอนสีนะคะ ซึ่งมีหลายๆท่านบอกว่าใส่แล้วแตกกอดีนะคะ สวยงามนะ ซึ่งมันก็คงจะมีปริมาณการใส่เหมือนกันนะคะ จุดประสงค์ของย่าที่ใส่ก็คือไล่มดนะคะ เพราะว่ามดนี่มันไปคาบเอาตัวเพลี้ยมาทำรังใส่โคนต้นบอนสีของย่านะ ย่าก็เลยต้องเอาขี้เถ้ามาโรยนะคะนี้นะก็ชมภาพที่ย่าเอามาให้ดูด้วยนะคะ แล้วก็ฟังย่าเล่าให้ฟังไปด้วยนะคะเนี่ยอันนี้ย่าแยกออกมาเป็นพันธุ์กวนอูนะคะเนี่ยเรามาดูสภาพต้นของเขาเห็นไหมคะเนี่ยคือไม่มีใบจะแตกออกมาแล้วนะคะ เหลือแต่ก้านเนี่ยก็ต้องรอให้ก้านตัวนี้โผล่พ้นออกมาก่อนนะคะเนี่ยเป็นทุกต้นเลยนะคะ คือย่าเอารดตั้งแต่ตอนที่ยังไม่แยกออกจากหัวนะคะ พอแยกหัวออกมาแล้วถึงมาดูถึงได้รู้ว่ายอดของมันกุดไปหมดนะ อันนี้ก็เพิ่งจะแตกขึ้นมานะคะ คือยืดลำต้นขึ้นมา แต่ส่วนใบนั้นก็ต้องรอใบรุ่นใหม่ขึ้นมาอีกนะคะ เพราะว่ารุ่นเก่านี่โดนขี้เถ้าลวกไปหมดแล้วนะคะ กุดไปหมดแล้ว อันนี้ก็เป็นการลองดูนะคะ หลายคลิปก็บอกว่าเอาใส่แล้วนี่แตกกอดีสวยงามนะคะ แต่พอย่าเอามาใส่คงจะใส่เยอะเกินไปนะคะ เนี่ยก็กะว่าจะให้มดมันตายเลยล่ะ ให้เพี้ยมันตาย เพี้ยตายมดหนีจริงนะคะ แต่ว่าต้นบอนสีนะคะ ใบกุดนะ ก็เหลือแต่ก้านเนี่ยก็คงต้องรอจนกว่าเขาจะพ้นขึ้นมานะคะ ใบชุดใหม่พ้นขึ้นมาอันนี้เป็นผลของการใส่ขี้เถ้านะคะ หลายๆท่านก็ระมัดระวังด้วยนะคะ ถ้าจะเอาขี้เถ้ามาใส่ต้นไม้นี่ ทางที่ดีนะ ย่าที่ย่าเคยทำมาคือเอาไปแช่น้ำก่อนนะคะ พอแช่น้ำแล้วเราก็รินเอาน้ำข้างบนของเขามานะคะ แล้วค่อยไปใส่ไปผสมกับน้ำธรรมดาอีกครั้งหนึ่งนะคะก็เจือจางลงนิดหน่อยนะ ลดหลายๆครั้งเขาก็หนีเหมือนกัน แต่คราวนี้คืออยากลองดูนะ อยากลองว่าถ้าเป็นผงขี้เถ้าเลยนี่มันจะหนีไวไหม ก็ปรากฏว่าหนีไวเหมือนกันนะคะ แต่บอนสีก็ยอดกุดไปเหมือนกัน วันนี้ย่าก็เลยนำผลของการใส่ขี้เถ้าของย่านี่เอามาให้ชมกันนะ เป็นคติเตือนใจหลายๆคนที่คิดจะใส่ไม่เฉพาะบอนสีนะคะ จะเป็นต้นพริกต้นมะเขืออะไรก็ได้นะคะ ที่เราจะใส่ก็ให้ดูที่ปริมาณด้วยนะคะ ถ้าเราใส่เยอะเกินไป เขาก็มีโอกาสตายได้หรือว่ายอดกุดนะคะ กว่าจะเจริญเติบโตได้อีกครั้งก็ต้องใช้เวลานานนะคะ เหมือนกับบอนสีของหญ้าพวกนี้นะ ก็คงจะต้องรอไปอีกระยะหนึ่งจนกว่ายอดใหม่ของเขาที่ติดหัวนะจะเจริญเติบโตขึ้นมานะคะ วันนี้ย่าก็ พามาดูก็จากการใส่ของย่าจากประสบการณ์ของย่านะคะ ก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะ จะได้ไม่ทำให้ผิดพลาดไปอีกนะคะ ก็หลายๆคนก็ลองลองดูนะคะ หลายคนอาจจะได้ผลเพราะว่าถ้าใส่ปริมาณน้อยไปนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ย่านะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ